โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mooliw Channel นะครับ อยู่กับผม Mooliw นะครับ โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อีกหนึ่งแอปใหม่นะครับ เป็นแอปที่ ใช้ในการหาเงินออนไลน์นะครับ ได้ ง่ายๆนะครับก็ทำเป็นงานอดิเรกนะครับ งานเสริมแล้วกันนะครับ ก็เป็นแอปของPenguinstok นะครับผมเป็นแอปคล้ายๆกับแอป TikTok นะครับ เป็นแอปที่ใช้ในการเล่นวิดีโอดูวิดีโอสั้นนะครับ แล้วก็เราจะได้รับ เหรียญรางวัลนะครับ มาแลกเป็นเงิน แล้วก็ถอนออกมาใช้เป็นเงินได้นั่นเองนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนง่ายๆนะครับ เป็นขั้นตอนวิธีการสมัครใช้งาน และก็วิธีหาเหรียญรางวัลนะครับ เพื่อรับเป็นเงินรางวัลนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เข้ามาดูที่ในแอปกันก่อนนะครับผม นะครับ เมื่อเราเข้ามาในแอปนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับแอป TikTok เลยนะครับผมก็จะมีปุ่มกดหัวใจ ปุ่มคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ เราสามารถ ลงวิดีโอของเราได้นะครับ แล้วก็ที่พิเศษในณปัจจุบันนี้ก็คือสามารถ หารายได้นะครับ จากการดูคลิปวิดีโอนะครับก็จะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญรางวัลนะครับ เมื่อเราดู ครบ จำนวน เวลานะครับ ในการ เก็บเหรียญรางวัลนะครับ เราก็จะได้รางวัลนั้นมานะครับ มาดูที่รายได้ครับ ก็จะบวกขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ รอบละนะครับ182 เหรียญนะครับซึ่งผมก็ทำไป 2 รอบแล้วนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ที่ 364 เหรียญนะครับ เราก็ดูได้เรื่อยๆนะครับทำเก็บเหรียญได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อเอาไปแลกเป็นเงินจริงนะครับ ถอนออกมาใช้จ่ายได้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูกันที่นะครับ วิธีการ สมัครใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม แล้วเราก็โหลดเข้ามานะครับ ได้ทั้งของAndroid นะครับ แล้วก็ iOS ซึ่งเป็น iPhone เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ iPhone อยู่ก็สามารถโหลดแอปติดตั้งได้ที่เครื่องได้เลยนะครับ เราไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครกันก่อนแล้วกันนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มคำว่าของฉันนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่คำว่าไม่มีบัญชีตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมาสู่หน้าของการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ก่อนอื่นก็ให้เปลี่ยนนะครับ เลขด้านหน้าที่บวก66นี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Thailand นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ที่บวก55นะครับ หลังจาก นั้นเราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่เลข0ด้านหน้านะครับผม ก็คือกรอกแค่9ตัวหลังนั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดส่งเพื่อรับรหัสยืนยันนะครับ แล้วก็กรอกรหัสที่เราได้รับลงไปเลยนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับก็กรอกเป็นรหัสที่เราจำได้นะครับก็เป็นตัวอักษรและก็ตัวเลขนะครับ6 ถึง 18 ตัวนะครับแล้วก็ช่องรหัสเชิญนะครับก็ใส่ เลขนี้เลยนะครับ 118243 ครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการ เสร็จสิ้นขั้นตอนการ สมัครใช้งานนะครับแล้วก็เรากดกลับออกมานะครับเพื่อทำการล็อกอินนะครับก็กรอกเบอร์โทรนะครับโดยไม่ต้องใส่เลข0ด้านหน้านะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับอันนี้ก็เมื่อเราล็อกอินเสร็จสิ้นนะครับหน้าตาของแอปก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลของเราหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูกันที่การ ถอนเงินนะครับหรือว่าการซื้อขายเหรียญ จากแอปนี้ออกมาเป็นเงินจริงๆนั่นเองนะครับในแอปนี้นะครับก็มีทั้งการ ขายนะครับซึ่งเป็นเหมือนเหรียญดิจิตอลนะครับออกมาเป็นเงินจริงนะครับ โดยผ่าน ผู้อื่นนะครับที่มาซื้อเหรียญจากเรานะครับโดยที่ทางแอปจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับในการ ขึ้นขายเหรียญของเรานะครับแล้วก็จะโอนเงินนั้นเข้าสู่บัญชีของเรานะครับแปลว่าในแอปนี้จะมีผู้ซื้อนะครับซื้อเหรียญนี้ด้วยนะครับ ซื้อ เหรียญที่เราสามารถสร้างได้จากแอปเนี้ยนะครับ ก็ณปัจจุบันนะครับค่าเหรียญนะครับจะอยู่ที่ 0.0466 นะครับ70นะครับตรงนี้นะครับซึ่งยิ่งมีผู้ใช้งานเยอะนะครับ เหรียญก็จะยิ่งมีมูลค่านะครับถ้าใครจะดองไว้นะครับสมมุติเราเล่นกิจกรรมเนี้ยได้มาสัก 20,000 เหรียญนะครับก็จะณปัจจุบันก็น่าจะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ800กว่าบาทนะครับ800กว่าบาท ถ้าดองไว้ให้เหรียญมีราคาเยอะกว่านี้แล้วค่อย กดขายกดเซลล์ตรงนี้นะครับกดขายนะครับ ก็จะยิ่งได้เป็นเงินบาทของเราเนี่ยได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการขายเหรียญนะครับหรือว่าถอนเงินนะครับก็ จะอยู่ตรงที่เซลล์เนี่ยนะครับก็คือขายนะครับ ถ้าในบัญชีของเรานะครับในแอปของเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับถอนขั้นต่ำก็คือ 5,000 เหรียญนะครับเราก็เลือกนะครับที่ 5,000 เหรียญนะครับ หรือถ้าเรามี 20,000 200,000 หรือว่า มีราคา จำนวนตามนี้นะครับเราก็เลือกยอดตามนี้นะครับก็จะถอนเป็น เงินจริงออกมาให้เราในบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับในส่วนของการซื้อก็เช่นเดียวกันนะครับก็เลือกนะครับว่าจะซื้อเท่าไหร่ นะครับ ซื้อไปเพื่ออะไรนะครับในที่นี้ก็คือ ในแอปนี้นะครับจะมีการซื้อแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจโบนัสต่างๆ เพื่อสามารถหาเพิ่มเหรียญได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือสายลงทุนอยากลงทุนซื้อแพ็กเกจแล้วก็สามารถ หาเหรียญที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นได้ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็คือ 1 แพ็กเกจก็จะมีอายุการใช้งานนะครับประมาณ 30 วันนะครับผม ในส่วนของสายฟรีไม่อยากเติมก็สามารถเล่นฟรีๆได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาขายเหรียญตรงนี้นะครับ เพื่อออกมาเป็นเงินจริงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะขายนะครับ เราจะต้องไป เพิ่มข้อมูลบัญชีธนาคารของเราก่อนนะครับ นะครับ ในส่วนของการที่เราจะเพิ่มบัญชีธนาคารของเรานะครับ เพื่อการทำการซื้อขายนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Trading Hall นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เข้าไปที่คำว่ามีตรงด้านล่างนี้นะครับ แล้วเราก็เข้ามา ตรงนี้เลยครับ Collection Information นะครับถ้าของใครใช้บน Android น่าจะเป็นภาษาไทยให้นะครับ หลังจากที่เข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็กรอกข้อมูลบัญชีธนาคารของเรานะครับ ใส่ชื่อนามสกุลของเราที่อยู่บนหน้าปก หน้าสมุดบัญชี แล้วก็ชื่อธนาคาร แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคาร แล้วก็ confirm setting เข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะผูกบัญชีธนาคารกับแอปแล้วนะครับ เวลาเราซื้อขายนะครับ ก็จะ เงินก็จะโอนเข้าสู่ธนาคารของเราได้ทันทีนั่นเองนะครับผมเพียงเท่านี้เองนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับการแนะนำแอป Penguinstok นี้นะครับ ก็น่าจะ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่าผมจะทิ้งลิงก์นะครับของ เป็น Line กลุ่มนะครับ หรือว่า Line แอดมินนะครับไว้ให้นะครับ ให้ได้ศึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครนะครับชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องของ Mooliw Channel ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ